ASEAN connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะคุยกันถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารค่ะพูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นทางการกันไปนิดนึงนะคะแต่ถ้าบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้ราคาไก่ในประเทศสิงคโปร์กำลังแพงมากอันนี้น่าจะฟังดูจับต้องได้มากขึ้นนะคะหนึ่งในสาเหตุก็เพราะว่ามาเลเซียเนี่ยประกาศงดส่งออกทั้งไก่สดและไก่แช่แข็งก็กระทบกับผู้ซื้ออย่างสิงคโปร์โดยตรงเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชนะคะถึงเรื่องวิกฤตข้าวมันไก่กันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับสวัสดีท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับ
ค่ะ
คุณทิวลิปพูดไปถูกต้องเลยแต่ผมขอเสริมคุณทิวลิปว่าใช้คำอีกคำนึงก็คือเป็นวิกฤตข้าวมันไก่ในสิงคโปร์
ค่ะ
และก็เป็นวิกฤตราคาไก่ในมาเลเซียด้วย นะครับทำไมต้องเป็นใช้คำว่าถึงเป็นวิกฤตข้าวมันไก่ในสิงคโปร์เลยเหรอก็เพราะว่าคนสิงคโปร์เนี่ยชอบกินข้าวมันไก่ ไหหลำนะฮะ
อืม
มีการสำรวจนะครับว่า อาหารจานเด็ดของสิงคโปร์เนี่ยเป็นอะไร 89% ตอบว่าข้าวมันไก่ครับทำไมคนสิงคโปร์ชอบกินว่ามันมี story อยู่ก็คือว่า ข้าวมันไก่ก็มาจากคนจีนไหหลำไหหนานนี่นะครับมาสมัยที่ มาเลเซียเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วพอสิงคโปร์แยกตัวออกไปเป็นประเทศนะครับคนจีนที่อยู่ในมาเลเซียในขณะนั้นก็แยกไปอยู่ในสิงคโปร์ด้วย
ค่ะ
นะครับ อาชีพแรกๆในการ ตั้งประเทศ นะฮะก็คือการขายข้าวมันไก่ นะครับเพราะนั้นก็มีเป็นพัฒนามาเรื่อยเป็นสตรีทฟู้ดขึ้นมาจนสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตวิถีชีวิตของคนสิงคโปร์เปลี่ยนไปเพราะนั้นข้าวมันไก่มันก็จะเป็นอาหารจานด่วนและราคาไม่แพง
อืม
ที่ขายกันอยู่ก่อนที่จะมีวิกฤตอาหารนี่ก็3เหรียญนะดอลลาร์3ดอลลาร์ก็ประมาณสัก 100 บาท
อืม ค่ะ
ซึ่งการที่มาเลเซียงดส่งออกไก่ไปทั่วโลกนะเขาไม่ใช่งดเฉพาะสิงคโปร์นะครับทั่วโลกเลย นะทำให้มีโอกาสที่อาหารข้าวมันไก่1จานของสิงคโปร์จะขึ้นไป4เหรียญถึง5เหรียญก็ประมาณ130 150นี่คือวิกฤตเลยครับการที่มาเลเซียไม่ส่งออกไก่สดนะครับนะไก่ตัวเป็นๆเนี่ยนะฮะให้สิงคโปร์เนี่ยเนื่องจากว่าสิงคโปร์90%เนี่ยสิงคโปร์ นำเข้ามาจากทั่วโลกเลยที่เป็นอาหาร
ค่ะ
นะไก่ที่สิงคโปร์นำเข้ามาจากมาเลเซียเนี่ย 34% 50% นำเข้าจากบราซิลที่เหลือก็นำเข้ามาจากอเมริกาออสเตรเลียและบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ก็บอกว่าเราพยายามที่จะ balance และให้ราคามัน stable มากที่สุดก็คือมีเสถียรภาพมากที่สุดโดยการเอานำเข้าไก่แช่แข็งเข้ามาแทนที่ไก่มีชีวิต
ค่ะ
จากมาเลเซียแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าข้าวมันไก่ในสิงคโปร์ก็บอกว่าการที่เอาไก่แช่แข็งมาเนี่ยเป็นทำข้าวมันไก่เนี่ยรสชาติเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะเลย
อืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมยังบอกว่าไปวิกฤตไก่ในมาเลเซียก็เพราะว่า ตอนนี้ที่มาเลเซียไม่ส่งออกไก่ก็เพราะว่าเขากำลังเจอราคาไก่ในประเทศเขาเนี่ยแพงมาก
อืม
ขึ้นไป17ริงกิตต่อกิโลที่เป็นไก่เป็นนะฮะแต่รัฐบาลของมาเลเซียกดช่วยสนับสนุนไว้ให้อยู่
ค่ะ ค่ะ
8.9 ริงกิตก็ประมาณ69 บาทต่อกิโล
จริงๆแล้วทำให้นึกถึงตอนที่อินโดนีเซียประกาศว่าจะหยุดส่งออกผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มนะคะเพราะว่าตอนนั้นน้ำมันปาล์มในประเทศไทยก็แพงแสดงว่าถ้าราคาเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นเมื่อไหร่หรือคงตัวมากขึ้นเมื่อไหร่ในมาเลเซียก็เป็นไปได้ว่าจะกลับมาส่งออกไก่เหมือนเดิมไหมคะอาจารย์
ครับ แน่นอนครับนี่คือสิ่งที่เหตุผลที่รัฐบาลมาเลเซียบอกว่าให้ราคาไก่ ในปกติก่อนคือตอนนี้ที่คนที่เดือดร้อนคือคนเดือดร้อนในสิงคโปร์คือผู้บริโภคที่ต้องกินข้าวมันไก่แพงแต่คนเดือดร้อนในมาเลเซียคือ เกษตรกรที่เลี้ยงไก่เพราะต้นทุนในการผลิตไก่ตอนนี้ไปที่17ริงกิตต่อกิโลแต่รัฐบาลไม่ให้ขึ้นรัฐบาลบอกต้องขาย
อืม
8.9 ริงกิตต่อกิโลเพราะนั้นถ้าพอทำให้เสถียรภาพภายในไก่ในประเทศ มาเลเซียเนี่ย ไม่แพงเกินไป นะฮะเกษตรกรอยู่ได้นะครับราคาลดลงมานะครับเขาก็กลับมาส่งออกต่อไป
เอ๊ะแล้วค่ะ
34% ที่
ค่ะ
สิงคโปร์นำเข้าเนี่ยนะครับประมาณสัก50ล้านตัว
โอ้
สิงคโปร์นำเข้าไก่ทั้งหมดปีละ150ล้านตัวเพราะนั้น 34% ที่ซื้อจากมาเลเซียเพราะนั้นไก่ในสิงคโปร์หายไป50ล้านตัวคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณสัก 70,000 ตัน
เยอะมาก
นะผู้ประกอบการที่อยู่ในเมืองไทยครับสิงคโปร์เขาต้องการไก่จากไหนเมืองไทย
ค่ะ
เตรียมไว้เลยนะฮะ ออสเตรเลียและก็บราซิลแต่คงเป็นไก่แช่แข็งพ่อค้าแม่ค้าสิงคโปร์ที่ทำเรื่องข้าวมันไก่เขาบอกว่ารสชาติอาจจะ
อืม
drop ไปแต่ว่าก็จำเป็นจะต้องนำเข้าไก่แช่แข็งเข้าไปปกติเขาจะนำเข้าไก่สดจากมาเลเซียแล้วไปฆ่านะครับไปฆ่าในสิงคโปร์นะรสชาติก็จะดีกว่าครับผม
อืม ค่ะ ถ้างั้นอาจารย์ก็มองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสอันดีของเกษตรกรไทยไหมคะ
เป็นแน่นอนครับเป็นเกษตรของเกษตรกรไทยและนักธุรกิจไทยที่ทำเรื่องปศุสัตว์โดยเฉพาะยิ่งเลี้ยงไก่ท่านรีบติดต่อสิงคโปร์โดยด่วนครับสิงคโปร์ยังขาดอยู่แล้วก็ยังไม่มีท่าทีจากมาเลเซียว่าจะส่งออกไก่ให้กับสิงคโปร์เมื่อไหร่นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากสงครามรัสเซียยูเครนกระทบไปทั้งหมดทั่วโลกเลยในทุก sector ไก่มาเลเซียแพงก็เพราะว่าวัตถุดิบอาหารไก่แพงแพงปั๊บภายในอยู่ไม่ได้งดการส่งออกเพื่อให้คนมาเลเซียกินของที่ไม่แพงเกินไปงดการส่งออกงดการส่งออกสิงคโปร์กระทบไม่มีไก่กินคนสิงคโปร์ก็เดือดร้อนจ่ายแพงกว่านะโดยปกติครับผมจาก3เหรียญไปเป็น4เหรียญ5เหรียญก็เป็นไปได้เพิ่มขึ้น
อืม
30-50% นี่คือราคาที่คนสิงคโปร์ต้องจ่ายข้าวมันไก่ภายใต้สถานการณ์ที่เป็นสงครามรัสเซียยูเครนครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ด้วยความยินดีครับคุณจิริมครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะเรื่องข้าวมันไก่ในสิงคโปร์ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะเปรียบได้เหมือนเป็นดัชนีค่าครองชีพแหละค่ะคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึงอาหารข้างถนนอาหารทั่วๆไปที่จะกินได้ด่วนๆเร็วๆในสิงคโปร์ที่เป็นข้าวมันไก่เนี่ยตอนนี้ราคาสูงขึ้นไปขนาดไหนแล้วก็คือค่าครองชีพที่เริ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ